สวัสดีครับ วันนี้เรามาเลาะหาตีเหยื่อปลอมนะครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับ ก็ไซส์ประมาณโลกว่าๆนี่แหละครับ กัดกบสายนะครับ นี่ครับ กบสายทำเองครับ รู้สึกว่า เกียบจะผอมครับหัวจะโตไปหน่อย ครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวลองมาดูสภาพไม้หน่อยครับ นี่ครับสภาพไม้ ก็ แบบนี้นะครับป่ากระชูด ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้น้ำมันจะตื้นครับ ก็ลอยคนมาเล่นเยอะเหมือนกันครับ ดูแต่ทางครับ นี่ครับ ไม้ ฝั่งนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ส่วนไม้นี้ก็จะเป็นบ่อล้างหลายปีแล้วครับ ในบ่อก็นี่ก็จะเป็นผักกระชูดครับ หรือว่าผักเกษตรน้ำนั่นเอง ปลาสลิดก็เยอะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงครับปลาสลิด ก็ลอยมีคนเขา มา ดักมองเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าก็น่าจะได้นะครับ แดดร้อนมากเลยครับ พอดีตัวเมื่อกี้ที่เราตีเนี่ย เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ เราแค่ลองไม้ไม้แรกก็ มาเลยครับ แล้วพอดีผมมาคนเดียวไม่มีใครถือกล้องให้ ก็เลยไม่ได้ถ่าย พอดีได้ตัวขึ้นมาก็เลยถ่ายให้ ดูนะครับ ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับ ส่วนรอกที่เราใช้ก็ ชิมาโน่เลยครับนี่ครับ รอกชิมาโน่ สายถักแปดสามสิบปอนด์นะครับ ส่วนคันเบ็ดก็เวท สิบยี่สิบครับ ไม่รู้ว่า กล้องโฟกัสหรือเปล่า กล้องไม่โฟกัสนะครับ อากาศร้อนมากเลย เมื่อกี้เราตีอยู่อยู่ตรงนี้นะครับเราขึ้นไปตีบนกิ่งไม้ครับ เป็นต้นไม้ล้มลงไปนะครับ ตีไม้แรกครับกัดเลย นี่ครับ ตอนแรกก็กลัวว่าจะล่วงหรือว่าจะรอดครับ แต่ก็รอดมาได้ครับ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับ พอดีมาตีตรงนี้ไม่ได้เอากล้องขึ้นมาครับเพราะว่า เราต้องไต่ ต้นไม้มาครับ นี่ครับเราไปยืนตีอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วไม้ก็นู่นครับ เสี่ยงนะครับตรงนี้ครับมดแดงด้วยหนามด้วยครับ นี่ครับเป็นหนามพุทราครับ นี่ครับ เสียวมากเลยครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านหมู่บ้านจัดสรรครับ ก็อยู่ติดกำแพงเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปหาขวดน้ำมาเทียบให้ดูนะครับว่า ตัวขนาดไหน น่าจะมีขวดน้ำอยู่แถวๆนี้บ้างแหละ มีไม่เอ่ยขวดน้ำ อ๋อมีอยู่ครับ ก็เป็นขวด ที่ไม่ไม่ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับปลาให้ดูนะครับ ร้อนครับร้อน นี่เลยครับปลาปลาของเรา นี่ครับ เทียบให้ดูแล้วครับ สวยครับตัวนี้ครับ โอเคครับฝากติดตาม ช่องสาโรจน์สาโทด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับผม คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ